อันนี้นะครับไซส์ใหญ่นะครับจะเป็นหนึ่งแสน กีบนะครับอันนี้จะเป็นเก้าหมื่น ห้าพันกีบนะครับอันนี้แปดหมื่น นี่ย่างร้อนๆเลยนะครับปลาหมึก จัดไปเลยครับ นี่จะเป็นอะไรเต้าหู้เหม็นหรือเปล่า แล้วก็พวกไส้เนาะ ไส้กรอกมีหลายร้านอันนี้จะเป็นแบบ พวกผลไม้ปั่นนะครับน้ำผลไม้คั้นสด นี่เป็น เหมือนโมจิ เกาลักแล้วก็อะไรทอดก็ไม่รู้ขนม อันนี้มันเหมือนเป็นขนมที่ทำจากสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ เหมือนทำจากพวงองุ่นเนาะ ดูน่ากินเหมือนกันครับ อ่านี่เป็นชุดอาหารเย็นนะครับ เขาเรียกว่าชุดอาหารเย็นอลังการมาก คือผักผักกับก๋วยเตี๋ยวได้เยอะมาก นี่ เยอะจริงๆแล้วนี่
ใครของมันนะต้องรับผิดชอบเป็นจานๆไปเลย
ครับ เยอะมาก ทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาเดินเที่ยวตลาดสี่หอมนะครับ เป็นเหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไร night market นะ night market ที่มีของกินเยอะๆครับ บรรยากาศก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ จริงก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราครับ โอ้มีมีร้านขายเยอะอยู่ ก็มีหลายซอยนะครับ ฝั่งนี้นะตลาด เขาเรียกตลาดสี่สี่หอมนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามตลาดก็จะเป็นแบบ ร้านนะ แล้วก็เป็นโรงแรมอะไรเงี้ยครับ อ่ะ เริ่มจากซอยแรกเลยนะครับ นี้จะเป็นเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรวะผลไม้ชุบน้ำตาล แล้วก็มีบาร์บีคิวเนาะ มี ไส้กรอกด้วย โหไส้กรอกน่ากินไหม แล้วก็มีขนม ขนมแบบ เขาเรียกอะไรปลาท่องโกะฝรั่ง อันนี้หม่าล่าลูกชิ้น แล้วก็น้ำลำไยนะ เนี่ยร้านนี้จะเป็นร้านอะไรมะเขือม่วงย่างนะ อ่ะผมไปดูต่อว่ามีอะไรอีก อันนี้จะเป็น เขาเรียกเหมือน เหมือนขนมครกทอดเลย อันนี้เป็นร้าน กับข้าวนะ แล้วก็จะมีพวกชาไข่มุก ก็ น้ำผลไม้ปั่น มี ทาโกยากิ นี่มีทาโกยากิมีหลายไส้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่ามีร้านไหนอีก อันนี้จะเป็นแบบขนมมันม่วงนะ ขนมมันม่วง แล้วก็พวกมันฝรั่ง มันฝรั่ง ไส้กรอกทอด น้ำผลไม้ปั่น นี่ก็จะเป็นแบบร้านพวกของย่างเนาะ ไส้กรอกน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ เป็นข้าวขาหมูนะ ข้าวไก่ย่างเอ้ยไก่ต้ม ตอนนี้จะเป็นอะไรหมาล่า เป็นหมาล่าต่างๆสุกี้ นี่จะเป็นร้านพวก ดอง กุ้งดองนะครับ กุ้งดองแล้วก็น้ำลำไยก็จริงๆก็คล้ายๆเหมือนกับของบ้านเราอะครับก็มีหลากหลาย ฝั่งนี้จะเป็นพวก หมี่ผัด อะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกของย่างหม่าล่านะ ก็จะฮิตๆหน่อย นี่จะเป็นอะไรเต้าหู้เหม็นหรือเปล่า เหมือนเป็นเต้าหู้เหม็น นี่พวกตีนตีนไก่ แล้วก็พวกไส้เนาะ ตีนไก่ตรงนี้จะเป็นขนมจีบนะมีขนมจีบให้กิน มีขนมจีบไส้หมู <laughs> มีขนมจีบนะโอ้ยหล่นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูล็อกนี้กันครับว่าที่นี่มีอะไรแตกต่าง นี่เป็น ยากุ้งกุ้งฝอยจริงๆอันนี้ก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะครับกุ้ง แล้วก็เป็นแบบ ร้านผลไม้น้ำผลไม้ปั่น เกาลักแล้วก็อะไรทอดก็ไม่รู้ขนม ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกมีหลายร้านเลยก็ดูแบบน่ากินทั้งนั้นเลย จีบต้มนะก็คล้ายๆเหมือนของบ้านเราเลย มีขนมจีบต้ม อันนี้น่าจะเป็นร้านยำ ร้านยำก็คล้ายๆยำมาม่ายำอะไรนี้เยอะแยะ อันนี้จะเป็นเหมือนอารมณ์ หมาล่านะหมาล่านะหมาล่าเลือก แล้วก็จะมีผัก เป็นชุดๆก็น่าทานอยู่ครับ มีหมาล่า เขาเรียกว่าอะไรหมาล่าถัง อันนี้จะเป็นแบบ พวกผลไม้ปั่นนะครับน้ำผลไม้คั้นสด นี่เป็นข้าวอ๋อข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ตรงนี้เนี่ย เป็นไข่เจียวบุฟเฟ่แล้วมีผัดกะเพรา กะเพราเผ็ดเผ็ดมากอันนี้ร้านนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรขนมอะไรก็ไม่รู้ อ๋อบ้าบิ่นครับขนมบ้าบิ่น อันนี้จะเป็นบ้าบิ่นเวอร์ชั่นของที่นี่นะครับ ดูแบบน่ากินอยู่ครับ อะไรเหนียว
สบายดีอ่ะ
สบายดี
จอก
เออเขาเรียกอะไรนะครับ
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะ
นมเหนียวจ้า
นมเหนียวอ๋อ
สบายดี เอฟ ซี ของอาร์ตฝากติดตามฮานเฮานี่
อ่าไหน เอฟ ซี มาติดตามด้วยนะครับ
เลยฮานนมเหนียวกุ้งนางเด้อสปปลาว
ครับ ขอบคุณครับนี่เป็น เหมือนโมจิ เป็นไส้กรอกแบบกลมนะก็น่ากินอย่างนั้นเลย เป็นไส้กรอก มาเป็นซูชิ ก็อันนี้เหมือนก็แบบเป็นร้านกินเล่นนะครับก็คล้ายๆของบ้านเรา น้ำลำไยนะน้ำลำไย ตามมากันได้นะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นร้านปลาหมึกย่างนะครับ นี่ มีพวก คอหมึกอะไรต่างๆ แล้วก็ <coughs> เป็นปลาหมึกตัว ดูจากสีน้ำจิ้มนี่ใช้ได้เลย ครับ แล้วก็มีลูกชิ้น อันนี้นะครับไซส์ใหญ่นะครับจะเป็นหนึ่งแสน กีบนะครับอันนี้จะเป็นเก้าหมื่น ห้าพันกีบนะครับอันนี้แปดหมื่น นี่ย่างร้อนๆเลยนะครับปลาหมึก จัดไปเลยครับ ถัดมาเป็นพวกเหมือนเดิมครับน้ำผลไม้ปั่นอะไรเงี้ยครับผลไม้เยอะแยะอยู่ แล้วก็เป็น พวกบะหมี่เป็นข้าวกล่องเนาะ ก็มีหลากหลายเพื่อนๆลองมาดูกันครับ ขนมหวาน มะม่วงดอง มีลูกไหนด้วย มีพวกแช่อิ่มต่างๆ อันนี้มันเหมือนเป็นขนมที่ทำจากสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ เหมือนทำจากพวงองุ่นเนาะ ดูน่ากินเหมือนกันครับ อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปหาของกินก่อนครับ ไปร้านคู่แข่ง เค เอฟ ซี นี่ก็ก็เดินกันแบบ ดูของกินนะ ว่ามีอะไรบ้างเราก็ไปหาของกินกัน นี่เดี๋ยวก็ มีหลากหลายนะมีไอติมมีอะไรเงี้ยครับ นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ใช่ย่านเซ็นเตอร์พอยต์ที่ระวังรถครับ นี่ก็ เหมือน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเซ็นเซ็นเตอร์พอยต์ของที่นี่หรือเปล่านะครับ เออเป็นร้านแบบ ของฝากของอะไรก็ว่ากันไป มีทุเรียนด้วย
แบบนี้ต้องทุเรียนภูเขาไฟ
<laughs> ดูเรียนภูเขาไฟอันนี้เป็นร้านแหนมแหนมเนืองนะครับเพื่อนๆก็ดูคนเยอะหน่อยก็คงน่าจะอร่อยอ่ะ ดูคนเต็มร้านเลย
ลอง ลองแหนมเนืองไหม
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับดูคนบรรยากาศของที่นี่ก็คนเยอะอยู่ครับ เป็นร้านนะ เรามาลองดูว่าเป็นยังไง ร้านแหนมเนืองนะครับ
อลังการ
อ่านี่เป็นชุดอาหารเย็นนะครับ เขาเรียกว่าชุดอาหารเย็นอลังการมาก คือผักผักกับก๋วยเตี๋ยวได้เยอะมาก
ผัก
เออ
ขนมจีนนี่
เยอะจริงๆแล้วนี่
ของใครของมันนะต้องรับผิดชอบเป็นจานๆไปเลย
ครับ เยอะมาก คือ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อาหารเย็นของเรานะครับ
เย็นอาหารเช้ากลางวันเย็น
อาหารเช้ากลางวันเย็นเยอะมาก เป็นไงครับผัก
โอ้ผักอลังการประทับใจประทับใจจริง
ผักอลังการ ผักเยอะจริงๆครับ คือผักก็ให้มาเยอะมากผมยังตกใจเลยครับ เนี่ย
โอ้ กินกินผักกันเป็นปศุสัตว์เลยอ่ะ
อ่า
จัดไป
ไป เนี่ยวันนี้เราจัด นี่เลยแหนมเนืองนะครับแหนมเนือง
นี่นี่ถือว่าชุดเล็กๆแล้วนะ
ชุดเล็กแล้วก็ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกเหมือนไส้กรอกอีสานห้าลูกนะครับเนี่ยเนี่ย แล้วก็มี แต่ปอเปี๊ยะทอดนะ
เปี๊ยะทอด
อ่าเนี่ยมันเป็นปออารมณ์เหมือนแบบปอเปี๊ยะทอดครับ
ไม่ต้องปกแล้วเนี่ยเพราะว่าในในปกเขาไม่หั่น
ไม่ <laughs> อันนี้หั่นมาแล้วครับ
ไม่หั่นให้นะ
ไฮไลท์ของเรานี่คือ
อะไร
เนี่ยครับอลังการจริงผักจริงเนี่ย ครับ
ไม่ได้ชุดเดียวนะ สองชุด
สองชุดเลยอ่ะ อ่า เนี่ยมีขนมจีนอีกผมว่า
สองชุด
อืมสองชุดน่าจะจัดไม่ไหวเหมือนกันนะครับอ่ะ enjoy ดีกว่าครับ
ได้
จัดเลยครับพี่
โอเค ไป
อ่ากินเลยครับ กินยังไงก่อน
เนี่ยต้องมีนี่
แล้วผักผักถ้าผักก็ทานไม่หมดเขาคงน่าจะทิ้งใช่ไหมพี่
สงสัย พอต้องกินหมดปั๊ม
เฮ้ยกินไม่หมดปากอีกโอ้ตายแล้ว เดี๋ยวลองดูครับนี้ก็กินแบบ เป็นมั่งไม่เป็นมั่งคล้ายๆมันคือแหนมเนือง มันเป็นน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้น้ำจิ้มถั่วรสหวานนะผมก็ใส่ผสมผสมผสมแหลกละ <laughs> อ๋อ ผักตามทีหลังครับมีขนมจีน อืม แหนมเนืองอร่อยครับ
อารมณ์พยายามห่อ
พยายาม <laughs> อร่อยอร่อยครับ อ๋อเขามีอันนี้จะลืมตักผสม ผมว่าลองนั้น
อร่อยกว่าที่คิดเยอะ
ครับ ใช้ได้ใช้ได้เพราะคนเยอะอยู่นะครับอันนี้ แต่ว่าอันนี้คือดีดีกว่าร้านที่พี่ลองเคยลองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ดีกว่า
อ๋อ อันนี้อะไรคิดว่าเป็นมะม่วง แตง แล้วก็กระเทียม ก็อะไรพริก เอาพริก พริกสักหน่อย รู้จะเผ็ด หูดับตับไหม้ก็เนี่ย <laughs> เอาเอาครึ่งเม็ดก่อนครึ่งเม็ดก็น่าจะตายแล้วดูแล้ว ตักไปตักไป ผมน่าจะห่อลำบากเดี๋ยวผมแก้มผักทีหลัง <laughs> แก้มผักทีหลัง
ตั้ง ตั้งใจออก
มีใบ นี่ใบชะพูนะ อืม อืม เผ็ดครับเอาพริกมาครึ่งเม็ดเผ็ดมาก อืม อืม มีอาการสะอึกเลยครับ แล้วก็เผ็ดอยู่ อ่า อันนั้นเพื่อนๆตามมาชิมร้านได้ร้านชื่ออะไรนะครับ อ่านไม่ออก
ราดโรตี
<laughs> ลาดโรตีนะ
โรตี
เนี่ยจะฝาก เอฟ ซี มาตามหน่อยมาเที่ยวเวียงจันทน์นะ
ส่วนนี่แหละโรตีนมน้ำตาลอ่ะ อีกแบบ
นี่นะครับโรตี เราได้มาแล้วนี่เป็นเนยนมน้ำตาลเนาะ
เตาถ่าน
เตาถ่านด้วย ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับเตาถ่าน
คอน confirm อร่อยจริง
อืมนี่นี่ อร่อยไหมครับพี่
อร่อยจริง อืม
อืมอร่อยจริงครับอร่อยจริง อ่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตลาด ริมโขงนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเรียกว่าตลาดอะไรแล้วผมเรียกตลาดริมโขงแล้วกัน เอ่อเดี๋ยว ไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เอ่อของ สาวๆของผู้หญิงนะครับเป็นเสื้อผ้ามากกว่า รองเท้าเนาะ ถ้าโซนตลาด อ่ะเดี๋ยวเราจะข้าม ไปดูริมโขงมันเหมือนจะเป็นสวนสนุกอ่ะคล้ายๆอารมณ์งานรัฐงานวัดแบบบ้านเราอะครับ นี่ก็ถึงแล้วว่ามีสวน สวนสนุกแล้วก็ รถบัมป์ พวกอะไรเบาะเป่าลมนะ เนี่ยครับอารมณ์แบบเป็นแบบงานวัดจริงๆอันนี้มี เป่าลม รถบัมของเล่นเด็ก ชิงช้าสวรรค์นะ เป็นรองเท้านะรองเท้าเสื้อผ้าซะเยอะ ตรงนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าตอนนี้ก็จะหนาวแล้วก็เริ่มเสื้อหนาว มีเสื้อผ้า ก็คืออารมณ์เหมือนเป็นตลาดคล้ายๆจตุจักรครับ
Nghe mãi kể đến tỏ hòa họ bắt cặp cắt nó sang như ngoan dông nó
จากมีรองทงรองเท้าอะไรก็ว่าไป ส่วนใหญ่เป็นของเสื้อผ้าผู้หญิงซะเยอะมากกว่า
อ๋อมื้อแรกมันมาฟ้ามันนอนแล้ว
เราจะออกได้เปล่าครับ นี่นะครับ ลาน น้ำพุนะครับนี้อยู่ใกล้กับโรงแรมโคซี่นะครับเนี่ย อ่าอันนี้จะเป็นลานน้ำพุนะครับ อันนี้ก็ ด้านหลังจะเป็นโรงแรมโคซี่ที่ผม เลือกมาพักนะครับก็จะติดกับน้ำพุเลย